แกทำอะไรคุณสิ
ไปได้ยินอะไรจากใครมาล่ะ แล้วเขาบอกแกว่าไงบ้าง
แกตอบฉันมาก่อนว่าแกทำอะไรคุณสิ
แล้วมึงเสือกอะไร อ๋อ โอเค กูจะบอกมึงก็ได้ กูมีอะไรกับคุณสีแล้ว แล้วมันก็เป็นครั้งแรกของเขา แล้วกูคงทำรุนแรงเขามากไปหน่อย เขาก็เลยเจ็บแล้วก็หนีไปเลย
ฉันไม่เชื่อว่าคนอย่างคุณสี่จะยอมคนอย่างแก แกบังคับเขาใช่ไหมฮะไอ้ชั่วฮะบังคับเขาใช่ไหม
ปล่อยดิ วิลูกแง่มึงกลับบ้านไปหาแม่งไป โอ๊ย มึงจะเอาใช่ไหมโอ๊ยนี่เลย ปล่อยไปเลยนะเก่งเหรอฮะเก่งมากไหม มานี่เลย ลุกมานี่ลุกมา มึงจะเอาไง อะไร อะไรอะไรของมึงฮะ เก่งเหรอมึงเก่งมากไหม มึงเข้ามาหาเรื่องก่อนนะ มึงคิดจะปกป้องผู้หญิงอย่างอีนั่นจริงๆเหรอ มันหลอกกูหลอกมึงหลอกพวกเราทุกคน แล้วกูเนี่ยจะทำยังไงกับพวกคนจนที่มาหลอกแดกคนรวยอย่างกูยังไงก็ได้ เอ้ย มันหนีไปไหนกูไม่รู้ แต่ถ้ามึงยังไม่เลิกเสือกชีวิตกู มึงเจออีนั่นเมื่อไหร่ กูจะทำทุกอย่าง ที่กูต้องการจนกว่ามันจะร้องขอชีวิตกูเลยมึงเข้าใจไหม
สุรสิทธิ์ เกิดอะไรขึ้น หน้าไปโดนอะไรมานี่ลูกเป็นอะไรใครทำลูก
ก็เพราะคุณแม่นั่นแหละครับ ที่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้
เจ็บมากไหม
เพราะคุณแม่ ทำให้ทุกคนรู้เรื่องที่บ้านของคุณสีตอนนี้ ใครคิดจะทำอะไรคุณสีเขาก็ทำได้อะ
เดี๋ยวบอกแม่ก่อนว่าใครทำอะไรลูก
คุณแม่นะคุณแม่เป็นห่วงลูกจริงๆเนี่ยคุณแม่ก็ต้องช่วยคุณสี ตอนนี้คุณสีเขาคงเดือดร้อนมากอะลูกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณสีเขาหายไปไหน ถ้าคุณแม่ไม่อยากให้ลูกออกไปตามหาสิมาลาแล้วต้องเจอเรื่องแบบเนี้ย คุณแม่ก็ต้องช่วยลูกตามหาสิมาลา
สุรสิทธิ์ ทำไมเป็นแบบนี้ลูกจะทำแบบนี้ทำไม
ก็ถ้าคุณแม่ไม่ไปใจร้ายกับคุณสี่แล้ว ลูกก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอก
ลูกรู้ไหม สิ่งที่แม่ทำทุกอย่าง ที่แม่ทำมาทั้งหมด แม่ก็ทำเพื่อลูกทั้งนั้นน่ะ
ไม่จริง คุณแม่ทำเพื่อความสะใจของตัวเอง
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที